ห้าวิธีกำจัดสิวที่หูง่ายๆสั้นๆมีอะไรบ้างไปชมกันครับหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือเอานิ้วไปแหย่ที่สิวในหูนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันยิ่งไปติดเพิ่มเติมการอักเสบของสิวเข้าไปใหญ่ครับสองคือถ้ามันมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับหรือว่ามันมีอาการอักเสบมากเนี่ยไม่ควรแกะหรือว่าบีบเองนะครับเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยพอตอนมันเป็นแผลแล้วเนี่ยเราอาจจะทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงนะฮะอาจจะทำให้เกิดการอักเสบหรือติดเชื้อมากกว่าเดิมได้ครับสามครับทำความสะอาดรอบหูนะฮะด้วยสบู่อ่อนๆนะครับเพราะว่ามันจะช่วยกำจัดเชื้อโรคบริเวณรอบหูได้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มเติมหรือเกิดการอักเสบเพิ่มเติมเข้าไปในรูหูอีกนะฮะสี่นะครับลองสังเกตดูครับว่ามีการใช้ยาสระผมแล้วเนี่ยมันมีการลุกลามหรือการอักเสบของผิวหนังเนี่ยบริเวณรอบบริเวณท้ายทอยหรือเปล่าหรือหูหรือเปล่านะครับถ้าสังเกตว่ามันเป็นอยู่หลายจ้ำหลายจุดเนี่ยให้เปลี่ยนยาสระผมทันทีเลยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะกำลังแพ้ยาสระผมยี่ห้อนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับและข้อห้านะครับอาจจะใช้ยาแต้มสิวนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัว Clinda M นะครับผมหรือว่า Clinda Gel นะครับมาแต้มบริเวณที่เกิดการอักเสบข้างในนะครับก็ช่วยลดการอักเสบแล้วก็การติดเชื้อของแบคทีเรียของสิวลงได้นะครับ